เพราะน้ำสะอาดคือสิ่งที่สำคัญแก่ร่างกายของเรามาก วันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งไอเทมสำหรับคนรักสุขภาพที่ควรมีติดบ้านไว้เลย นั่นคือ กระติกกรองน้ำ Philips Water เอ ดับเบิลยู พี สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู เอช เจ้าตัวนี้ทำมาจากวัสดุเกรด A ปลอดสาร บี พี เอ มั่นใจได้ว่าปลอดภัย ชาร์จไฟแบบไม่ต้องติดตั้ง มีความจุถึง สาม ลิตร กดปุ่มน้ำไหลในไม่กี่วินาที กรองและดื่มได้ทันที ระบบไส้กรองเป็นแบบ X-Guard กรองได้ถึง สี่ ขั้นตอนเลยทีเดียว มีไฟแจ้งเตือนเปลี่ยนไส้กรองด้วย มีช่องเติมน้ำแบบเปิดปิดได้ กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ มั่นใจในความปลอดภัย และกันน้ำล้น เพราะ หกสิบ วินาที น้ำจะหยุดไหลอัตโนมัติ เขามีการรับประกันสินค้าถึง สอง ปี ไส้กรองซื้อมาเปลี่ยนเองได้ง่ายๆ กระติกพกพาง่าย พกได้แช่ตู้เย็นก็ได้ น้ำก็รสชาติดีและสดชื่นมาก ทำให้เรามั่นใจได้ว่าลูกๆ และคนในครอบครัวได้ดื่มน้ำที่ปลอดภัย ทั้งสดชื่นและดีต่อสุขภาพด้วย สบายใจละทีนี้